ตอนที่ 113 เปิดเผยความแข็งแกร่ง ย่า เคนดัลกูร้องขวานขนาดใหญ่ที่มาจากพลังเซียนของเขาถูกเงื้อไปข้างหลังพร้อมที่จะตัดหัวของเสือดำ เสือดำหลบขวานด้วยการกระโจนเข้าหาเคนดัล เสือดำนั้นหมายที่จะกัดเคนดัล เคนดัลรั้งอาวุธของเขากลับมาป้องกันและไม่ยอมให้เสือดำได้ทำอย่างนั้น เสือดำจึงทำได้เพียงกัดไปที่ขวานซึ่งยกขึ้นมากันและเกิดเสียงดัง แรงกัดของมันนั้นมากพอที่จะทำให้เคนดัลไม่สามารถต้านได้ เขาเซไป 2-3 ก้าวก่อนที่จะตั้งหลักได้ ไม่นานหลังจากนั้นเท้าของเสือก็ลงพื้นตามมา ก่อนที่เคนดัลจะหายตกใจเขาก็ได้เจอเล็บของเสือข่วนเข้าที่หน้าอกของเขา เคนดัลตกใจกับความเร็วของกรงเล็บมันอย่างมาก ตอนนี้ขวานของเขาถูกกัดอยู่เขาจึงไม่อาจใช้มันมาป้องกันกรงเล็บของเสือได้ ในเวลานั้นเขาเพิ่งจะได้พักหายใจและเขาก็ดันมาถูกกรงเล็บของมันเข้าให้เสียแล้ว เสื้อผ้าของเขาขาดพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากแผล เลือดที่กระจายออกมาตามกรงเล็บกระเซ็นไปทั่วอากาศ คราวนี้แม้ว่าเคนดัลจะถูกกรงเล็บเข้าที่อกเพราะเขาไม่อาจหลับมันได้พ้น แต่มันก็ยังเป็นบาดแผลตื้นๆเขาเป็นว่ากรงเล็บนั้นจะทำให้เขานั้นมีบาดแผลเฉากัน แต่สิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น ขณะที่เสือดำวาดกรงเล็บมาเขาก็ได้กดขวานลงไปที่ด้านหลังของเสือดำ ทำให้เกิดแผลขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ก็ต้องขอบคุณความยืดหยุ่นของเสือทำให้แผลนั้นมีขนาดเพียงแค่หนึ่งฝ่ามือ ในขณะที่เขาดูการต่อสู้กับเสือดำ เจี้ยนเฉินก็ส่ายหน้าอย่างท้อแท้ สายตาของเขาไม่ว่าจะเป็นเคนดัลหรือดีรี่ ทั้งสองก็ไม่ได้แสดงความเหนือกว่าด้วยอาวุธของพวกเขา มันเพียงแค่ว่าเขามีอาวุธเพื่อถือไว้โชว์เฉยๆ พวกเขาวิ่งไปมาอย่างวุ่นวายและไม่มีรูปแบบการโจมตีใดๆ โดยเฉพาะดีรี่ที่ทำให้เจี้ยนเฉินรำคาญที่สุด อาวุธทุกชิ้นมีลักษณะการโจมตีและรูปแบบที่พิเศษ ดีรี่ไม่รู้ว่าเขาต้องใช้กระบี่ในมือของเขาอย่างไร เขาจึงไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงของตัวเขาเองออกมาได้ ดีรี่ใช้กระบี่เหมือนกับมีดเพราะว่าเขาใช้มันสับลงไปที่ศัตรูของเขาอย่างไร้ความปราณี เมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปหัวหน้าเคนดัลและดีรี่ก็ได้มีบาดแผลเล็กๆในเวลาเดียวกันเสือดำก็แหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้าและคำรามออกมาราวกับจะทำให้สวรรค์สั่นสะเทือน แอลมันก็ได้ทำลายบรรยากาศที่เงียบสงบของเทือกเขาสัตว์อสูร ทันใดนั้นเสือดำก็โจมตีออกมาอีก 2-3 ครั้งก่อนที่จะหลบคู่ต่อสู้และหันหลังหนีออกไป ระวังมันกำลังหนี ขวางมันไว้อย่าปล่อยให้มันหนีออกไปได้ เสือดำที่ยืนอยู่ตรงนั้นกำลังหาทางหนีและมุ่งไปทางฉางหนิงเฟยเมื่อเขาเห็นสัตว์อสูรเข้ามา แววตาของเขาก็เปลี่ยนไปเขานำกระบี่ออกมาและชี้ไปด้านหน้าของเขา พร้อมกับโคจรพลังเซียนไปที่กระบี่ของเขาจากนั้นเขาก็แทงกระบี่ของเขาไปที่เสือดำในช่วงเวลาสำคัญเขาต้องทำให้แน่ใจว่าเขาได้ใส่ทุกอย่างลงไปในการโจมตีครั้งนี้ เพื่อไม่ให้เกิดการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ในขณะที่ฉางหญิงเฟยเริ่มเข้าร่วมการต่อสู้แต่ทหารรับจ้างคนอื่นๆยังไม่เข้าร่วมเคนดัลและดีรี่ก็วิ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วและโจมตีเสือดำจากด้านหลัง โฮกกเสือดำคำรามอีก 2-3 ครั้งก่อนที่จะใช้อุ้งเท้าตบเข้าไปที่กระบี่ของฉางหนิงเฟยอย่างแรงหลังจากนั้นเสือดำก็อ้าปากงับเข้าไปที่คอของฉางหนิงเฟย ฉางหนิงถอยหลังกลับขณะที่เขาเตรียมพร้อมจะหลบเขาก็แทงเข้าไปที่ปากที่จะเข้ามากัดเขา ติ้งแม้ว่ากระบี่จะไม่ได้แทงทะลุปากของเสือดำแต่มันก็ยังขัดฟันทำมันต้องเชิดหน้าตามมันออกแรงกัดเพิ่มขึ้นทำให้ฉางหนิงเฟยไม่อาจชักกระบี่ออกมาจากปากเพื่อสู้กับมันได้ สารเลวไปตายซะในขณะนี้ก็มีเสียงดังมาจากด้านหลังของเสือดำหัวหน้าเคนดัลเป็นคนที่เข้ามาอย่างรวดเร็วขวานขนาดใหญ่ของเขาเงื้อสูงขึ้นก่อนที่จะฟันดังฉับลงมาไปที่หลังเสือในเวลาเดียวดีรี่และเซียนคนอื่นๆก็มีไม่กี่คนเริ่มเข้าหาเสือดำจากด้านข้างของฉางหญิงเฟยและพยายามขัดขวางเสือดำ เสือดำปล่อยกระบี่และหันหน้าไปทางเคนดัลที่ฟาดขวานลงมาที่หลังของมัน มันหลบขวานอย่างรวดเร็วแต่มันก็ยังได้รับบาดเจ็บเพราะหลบไม่พ้นทำให้มันต้องเสียขนไปกระจุกหนึ่ง โฮกกกกเสือดำร้องด้วยความเจ็บปวดหลังจากนั้นมันก็หมุนไปรอบๆและเร่งหลบหนีไปยังทิศทางตรงกันข้ามอย่างไรก็ตามขณะที่มันเริ่มหนีเจี้ยนเฉินและคนอื่นๆก็เห็นว่ามันได้หลบหนีมาทางพวกเขา พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเข้าร่วมสู้ เมื่อเห็นว่าทางที่เสือดำมาที่พวกเขาใบหน้าของเสี่ยวเต๋าและหยุนหยวนก็เปลี่ยนไปอย่างมากพวกเขาร้องออกมาด้วยความตกใจและกระโดดหลบไปคนละข้างคาโบเป็นคนแรกที่กระโดดหลบเสือดำที่วิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วไม่นานก็มาถึงเจี้ยนเฉินแต่เจี้ยนเฉินยังยืนอยู่ที่พื้นของเขาโดยปราศจากความหวาดกลัวบนใบหน้า เจี้ยนเฉินหลบเร็วเคนดัลตะโกนออกมาก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหวังว่าจะสกัดเสือดำได้ทันอย่างไรก็ตามแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญความเร็วของเขาก็ยังไม่เทียบเท่ากับสัตว์อสูรระดับสอง เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินขวางทางอยู่ดวงตาของเสือดำก็กลายเป็นสีแดงเข้มก่อนที่จะคำรามอีกครั้งหลังจากนั้นมันก็เริ่มเพิ่มความเร็วของมันขณะที่พุ่งไปหาเจี้ยนเฉิน เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินยังคงยืนนิ่งอยู่บนพื้นโดยไม่มีการเคลื่อนไหวสมาชิกของทหารรับจ้างอัคนีกอตที่จะร้องออกมาด้วยความเสียใจไม่ได้พวกเขาทำได้เพียงดูฉากเหล่านี้ต่อหน้าต่อตาเขา ในเรื่องของความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินทุกคนคิดว่าเขาเพียงแค่มีความแข็งแกร่งของเซียนทั่วๆไปถึงเป็นเซียนระดับสูงก็ยังเกิดปัญหาเมื่อสู้กับเสือดำตัวนี้แน่นอนตัวเจี้ยนเฉินนั้นไม่อาจต้านทานได้เลยแม้ว่าเสือดำจะบาดเจ็บมากแต่สภาพของมันก็ไม่ได้แย่ทำให้มันเริ่มที่จะดุร้ายมากขึ้นความแข็งแกร่งของมันก็ไม่ได้ลดลงมากแต่กลับเพิ่มขึ้นแทน เมื่อเห็นเสือดำพุ่งเข้ามาหาเขาสีหน้าอันเบื่อหน่ายของเจี้ยนเฉินก็กลายเป็นเย็นชากระบี่วายุโปรยที่ยาว 1.33 เมตรและกว้าง 2 นิ้วก็ปรากฏขึ้นอย่างฉันพลันในมือขวาของเขาสิ่งเดียวได้เห็นคือแสงสีเงินกระพริบไปที่ด้านหน้าของเสือดำขณะเดียวกันเจี้ยนเฉินก็ฉากหลบไปด้านข้างหนึ่งก้าวจากที่เขายืนอยู่ ปัง ร่างกายที่ใหญ่โตและเทอะทะของเสือดำตกลงมาที่พื้นซึ่งเจี้ยนเฉินยืนอยู่ ร่างกายของมันนิ่งไม่ไหวติงโดยไม่แสดงอาการเคลื่อนไหวเลย ทันใดนั้นเลือดสีแดงเข้มก็เริ่มไหลจากคอของเสือดำจนเจิ่งนองไปทั่วทิศทาง ขณะที่เขากำลังพุ่งไปมาข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หัวหน้าเคนดัลก็หยุดชะงักทันที เขาจ้องมองไปที่เสือดำอย่างว่างเปล่าที่ซึ่งตอนนี้ไม่เคลื่อนไหวใดๆอยู่ที่พื้นเคนดัลยืนอยู่เงียบๆที่เดิมของเขาขณะที่เขามองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ดวงตาของเคนดัลเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความทึ่ง เขาเพิ่งเห็นท่ากระบี่ที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อต่อหน้าต่อตาเขา เสือดำวิ่งเร็วอย่างมากจากนั้นมันก็นิ่งอยู่ที่พื้นอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดสายตาของหัวหน้าเคนดัลก็หยุดลงที่กระบี่เงินกว้าง2 นิ้วในมือของเจี้ยนเฉินเขาสังเกตเห็นว่ามันไม่มีรอยเลือดแม้แต่หยดเดียวทำให้ใบมีดยังคงแวววาวอยู่แต่เป็นเพราะเหตุนี้ยิ่งทำให้เคนดัลตกใจมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็มองมาที่เจี้ยนเฉินและสายตาของเขาก็ได้เปลี่ยนไปจากความสงสัยเป็นความประหลาดใจก่อนที่จะกลายเป็นความตกใจอารมณ์มากมายปรากฏอยู่ในดวงตาของเขาและคนอื่นๆในขณะนั้นเซียนคนอื่นๆต่างก็รีบวิ่งเข้ามาในท้ายที่สุดพวกเขายังไม่รู้ว่าเสือดำได้ตายไปแล้วพวกเขาทั้งห้าพุ่งเข้ามาข้างหน้าและล้อมเสือดำไว้จากนั้นพวกเขาต่างก็ฟันไปที่เสือด้วยอาวุธเซียนในมือ สัตว์อสูรตัวนี้ตายแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องฟันอีก ขณะที่ทหารรับจ้างทั้งห้าคนกำลังใช้อาวุธฟันไปที่ร่างเสือดำเสียงที่สั่นเครือของเคนดัลก็ดังขึ้น เมื่อได้ยินอย่างนั้นเซียนทั้งห้าต่างก็นิ่งงันเซียนที่พุ่งเข้ามาต่างก็หยุดและไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆหลังจากนั้นทั้งห้าต่างก็จ้องมองไปที่ร่างของเสือดำกันอย่างพร้อมเพรียงก่อนที่จะตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ทั้งห้าคนต่างก็ได้เห็นเลือดที่เจิ่งนองที่ไหลออกมาจากคอของเสือดำดวงตาสีแดงของเสือดำก็ปูนโปนออกมาอย่างน่ากลัวก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็กลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แปลกแล้วเสือดำตายไปได้เช่นไร มันไม่ได้กระโจนไปรอบๆอย่างรุนแรงและยังมีชีวิตอยู่เมื่อไม่กี่นาทีงั้นหรือ จู่ๆมันตายได้อย่างไรหูปอถามด้วยความสับสน เมื่อได้ยินอย่างนั้นคนทั้งสี่ต่างก็เหลือบมองกันแอละกันอย่างสงสัย หัวหน้าเคนดัลจ้องมองมาที่เจี้ยนเฉินและพูดอย่างหนักแน่นว่าเสือดำตัวนี้ถูกเจี้ยนเฉินฆ่า หาเจี้ยนเฉินเป็นคนฆ่ามันหัวหน้าที่ท่านพูดมาเป็นความจริงหรือเมื่อได้ยินอย่างนั้นเสี่ยวเต๋าก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกับแสดงสีหน้าอย่างไม่อาจเชื่อเมื่อได้ยินคำพูดของหัวหน้าเคนดัล เสี่ยวเต๋าไม่ใช่คนเดียวที่ยากจะยอมรับสิ่งนี้ได้ทุกคนในกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีก็มีสีหน้าว่าไม่เชื่อเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ตอนที่ 114 ทหารรับจ้างโจวทุกคนของทหารรับจ้างอัคนีคิดว่าความแข็งแกร่งของเจี้ยนเฉินอยู่ในระดับเซียนแม้กระทั่งตราทหารรับจ้างอย่างเขาก็ยังได้อยู่แค่ระดับดีและปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือเจี้ยนเฉินยังเด็กมากเช่นกันในทวีปเทียนหยวนหากอายุ 20 สามารถเป็นเซียนได้พวกเขาก็จะมีอนาคตที่สดใสและศักยภาพของเขานั้นก็ไม่อาจจินตนาการได้สำหรับคนที่อายุ 20 ปีที่เหมือนอย่างเจี้ยนเฉินที่สามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับ2ได้ไม่ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่มีใครที่จะเชื่อได้หากว่าพวกเขาไม่ได้เห็นมันอย่างไรก็ตามนอกจากหัวหน้าเคนดัลก็เห็นได้เพียงแสงจากกระบี่จางๆและตอนที่เจี้ยนเฉินฆ่าเสือดำดวงตาของเคนดัลสั่นขณะที่มองไปที่กระบี่ของเจี้ยนเฉินก่อนที่จะสงบสติลงและหัวเราะถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อเจ้าก็ลองถามเจี้ยนเฉินดูใบหน้าของเขายิ้มเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แต่เขาจะไม่มีความสุขได้อย่างไร มีผู้เชี่ยวชาญอีกคนในกลุ่มของเขาแล้วตอนนี้ เซียวดาว was the first to give in, running up to Jian Chen while looking at him from up to down. His eye finally settled onto the blood-free light wind sword. Jian Chen, please tell me honestly, did you kill the black tiger? เสี่ยวเต๋าเป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปหาเจี้ยนเฉินขณะที่เขามองเจี้ยนเฉินจากหัวจรดเท้าสุดท้ายเขาก็หรี่ตามองไปที่กระบี่วายุโปรยที่ไม่มีร่องรอยของเลือดใดๆเจี้ยนเฉินบอกข้าหน่อยเจ้าเป็นคนฆ่าเสือดำจริงๆหรือ เจี้ยนเฉินหันไปมองหน้าเสี่ยวเต๋าที่กำลังแสดงออกว่าไม่เชื่อและพูดถูกต้องข้าเป็นคนฆ่ามันเองตั้งแต่ต้นเจี้ยนเฉินไม่ได้วางแผนที่จะปิดบังความแข็งแกร่งเพราะงั้นเขาจึงไม่ได้โกหกและพูดอย่างตรงไปตรงมากับเสี่ยวเต๋า ว้าวไม่มีทางตาของเสี่ยวเต๋าเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อเสี่ยวเต๋ามองไปที่เจี้ยนเฉินที่ยังคงสงบอยู่และพูดว่าสัตว์อสูรระดับสองนี้ถูกเจ้าฆ่าจริงๆหรือ เจ้าทำได้อย่างไรและทำไมข้าถึงไม่เห็นว่าเจ้าฆ่ามันเช่นไร เมื่อได้ยินเสี่ยวเต๋าถามคำถามเหล่านี้ทุกคนแม้กระทั่งเคนดัลต่างก็มองมาที่เจี้ยนเฉินอย่างตั้งใจและไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนในการฆ่าสัตว์อสูรระดับสองมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะอยากรู้อยากเห็นสำหรับพวกเขาเห็นก็คือเจี้ยนเฉินฉากหลบไปข้างๆขณะที่ชักกระบี่เรียวๆนั่นออกมาวิธีการที่แปลกประหลาดในการฆ่าเสือดำแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาใช้วิธีการใด ในท่ามกลางกลุ่มทหารรับจ้างที่มองเจี้ยนเฉินต่างออกไปมันเป็นคาโบที่มองเจี้ยนเฉินและพูดกับตัวเองว่ามันเป็นอย่างที่ข้าคิด เจี้ยนเฉินยิ้มขณะเขายกกระบี่วายุโปรยขึ้นมาข้าใช้อาวุธเซียนในการฆ่าสัตว์อสูรสิ่งที่พวกเจ้าไม่เห็นนั่นก็เพราะว่าข้าเคลื่อนไหวเร็วมากจนมองไม่ทัน เมื่อได้ยินที่เจี้ยนเฉินพูดหัวหน้าเคนดัลก็นึกย้อนกลับไปถึงแสงสีเงินที่เขาเห็นและไม่อาจช่วยอะไรได้นอกจากกลัวนี่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่ากระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นเร็วมากและทำให้เขาเห็นได้แค่แสงกระบี่จางๆในตอนนี้หัวหน้าเคนดัลอดไม่ได้ที่จะคิดว่าหากพวกเขาต้องมาต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีความเร็วอย่างนี้เขาจะสามารถหลบการโจมตีของอีกฝ่ายได้หรือไม่ ช้างหนิงเฟยมองไปที่ศพของเสือดำที่ด้านล่างและเตะให้ตัวของมันพลิกไปอีกทางก่อนที่จะจับหัวของมันเพื่อดูบาดแผล เมื่อทุกคนเห็นรูที่เหวอะหวะที่คอของเสือดำแม้กระทั่งหัวหน้าเคนดัลก็อตที่จะสูดหายใจอย่างหนาวเหน็บออกมาเมื่อเห็นแผลที่น่ากลัวอันนี้แค่มองไปที่คอใครก็สามารถเห็นได้ว่า2 ใน 3ของมันได้หายไปมีเพียง1 ใน 2ที่คิดอยู่กับหนังและส่วนอื่นๆทำให้หัวของเสือดำยังคงติดอยู่กับร่างกายของมันแต่ก็จะสามารถขาดออกมาได้ทุกเมื่อ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่านั้นก็คือเสือดำกระโดดเข้ามาหาอย่างรวดเร็วจนดูเหมือนว่ากำลังร่อนอยู่กลางอากาศสำหรับเจี้ยนเฉินซึ่งแทงไปที่คอของมันอย่างแม่นยำสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นคือทักษะที่ไม่มีใครเทียบได้ ดีรี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อทำให้หัวใจที่เต้นอย่างบ้าคลั่งสงบลงเขามองไปที่เจี้ยนเฉินพร้อมกับรอยยิ้มและพูดว่าเจี้ยนเฉินก่อนนี้เราได้คิดว่าเจ้าเป็นแค่เซียนแต่ดูเหมือนว่าพลังของเจ้านั้นเกิดกว่าที่เราจะคาดเอาไว้เจ้าทำให้พวกเราดูด้อยไปจริงๆหูป๋อเดินไปทางเจี้ยนเฉินและยื่นมือไปวางบนไหล่เจี้ยนเฉินเจ้าช่างเหลือเชื่อมาก บอกข้าตรงๆเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนเจ้าคงไม่มากไปกว่าหัวหน้าใช่หรือไม่ได้ยินสิ่งที่หูป๋อพูดเจี้ยนเฉินทำได้แค่เพียงหัวเราะอย่างท้อแท้พี่หูป๋อข้าไม่ได้น่าทึ่งอย่างที่ท่านนะว่าความแข็งแกร่งของข้าไม่ได้ต่างจากท่านที่เป็นเซียนระดับสูงขั้นกลาง นั่นมันไม่ถูกต้องหากเจ้าเป็นเซียนระดับสูงขั้นกลางเจ้าจะฆ่าสัตว์อสูรระดับสองได้อย่างไร หูปอพูดด้วยความแปลกใจแต่แทนที่จะรอคำตอบจากเจี้ยนเฉินเขาก็หันไปคุยกับคนอื่นก่อนอื่นเรามาจัดการชิ้นส่วนของเสือดำก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะเห็นว่าหูปอเป็นคนสั่งอย่างไรก็ตามไม่มีใครพูดอะไรออกมาพวกเขาเตรียมที่จะจัดการซากของเสือดำ เสือดำตัวนี้น่าทึ่งมากแม้ว่าจะมีเป็นสัตว์อสูรระดับ2แต่ความเร็วมันก็แทบจะเท่ากับสัตว์อสูรระดับ3หลังจากที่เอาแกนอสูรออกมาแล้วเดี๋ยวค่อยเอาส่วนที่เหลือเก็บไว้ในเข็มขัดมิติมันอาจจะทำเงินให้พวกเราเป็นจำนวนมากเคนดัลพูด ในทวีปเทียนหยวนไม่ค่อยเรื่องมากในเรื่องของประเภทเนื้อนอกจากเนื้อวัวปกติแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อที่มาจากสัตว์อสูรเนื้อของสัตว์อสูรไม่เพียงแต่อ่อนละมุนเท่านั้นมันยังสามารถให้คุณประโยชน์กับร่างกายหลังจากที่กินมันดังนั้นเนื้อของสัตว์อสูรจึงเป็นเนื้อที่ขายดียิ่งระดับสัตว์อสูรสูงเท่าไรความต้องการของมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เจี้ยนเฉินเก็บกระบี่วายุโปรยกลับไปและมองดูทหารรับจ้างชำแหละร่างของเสือดำเขาไม่สนใจว่ามันจะเป็นสัตว์อสูรระดับ2เพราะว่าเขาสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับ3ได้ง่ายๆตอนไหนก็ได้ด้วยน้ำมือของเจี้ยนเฉินสัตว์อสูรไม่อาจหลบหนีออกไปได้แตกต่างจากกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีแม้ว่าพวกเขาจะมีเพียงแค่เซียนผู้เชี่ยวชาญเพียงคนเดียวต่อให้รวมเข้าด้วยกันทั้งกลุ่มก็ไม่สามารถเทียบเท่าตัวของเจี้ยนเฉินเองได้ การฆ่าสัตว์อสูรระดับสองนั้นเป็นเรื่องที่ยากสำหรับพวกเขาและถ้าไม่ใช่ความจริงที่เจี้ยนเฉินได้ขวางเสือดำเอาไว้ พวกเขาก็ไม่อาจที่จะจัดการมันได้สำหรับสัตว์อสูรตัวนี้อาจจะพูดได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับปลาในน้ำ แตกต่างจากมนุษย์ที่การเคลื่อนไหวยังคงจำกัดด้วยสภาพแวดล้อมของป่า หูของเจี้ยนเฉินกระดิกอีกครั้งและเขาก็หัวหน้าไปอีกทาง ดวงตาของเขาก็มองไปยังพุ่มไม้ที่สั่นอยู่ 2-3 ครั้งก่อนที่จะปรากฏให้เห็นทหารรับจ้าง 20 คนที่สวมหอมวกเหล็กและเกราะเหล็กเดินเข้ามาในสายตาของเขา เช่นเดียวกันกลุ่มทหารรับจ้างคนอื่นๆที่มีอาวุธครบมือเดินเข้าไปยังสถานที่ต่างๆกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีก็หยุดทำงานทันทีและมองไปที่ทหารรับจ้าง 20 คนด้วยท่าทางที่เคร่งเครียด ผู้นำของกลุ่มทหารรับจ้าง 20 คนมองไปที่ทหารรับจ้างอัคนีด้วยความเย็นชาและจากนั้นก็เก็บเสือดำที่เหลืออยู่ครึ่งตัวก่อนที่เขาจะโบกมือพร้อมกับพูดว่าเดินหน้าต่อไป กับทหารรับจ้างที่เหลือพวกเขาเดินผ่านทหารรับจ้างอัคนีโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองในสายตาของพวกเขาทหารรับจ้างอัคนีไม่แม้แต่จะคุ้มค่าที่จะเสวนาด้วย นั่นคือทหารรับจ้างโจข้าไม่คิดว่าจะเจอพวกเขาที่นี่หลังจากที่กลุ่มทหารรับจ้างเกราะเหล็กจากไปหูปอก็ถอนหายใจออกมา พี่หูปอทหารรับจ้างโจนี่โด่งดังมากหรือเจี้ยนเฉินถามหูปอพยักหน้าและตอบทหารรับจ้างโจไม่ได้ถือว่าเป็นกลุ่มแข็งแกร่งที่สุดของเมืองเวกคนที่อยู่ในเมืองเวกว่ากันว่าทหารรับจ้างโจนั้นจัดอยู่ใน10อันดับต้นๆของเมืองพวกเขามีคนประมาณ50คนผู้นำของเขาอยู่ในขอบเขตเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นสุดยอดลูกน้องทั้ง6คนที่อยู่ภายใต้เขาเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นกลางพร้อมกับมีเซียนระดับสูงขั้นกลางกว่า20คนความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นมากเสียจนกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของเราไม่อาจไปตอแยเขาได้ยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มทหารรับจ้างโจยังได้รับการสนับสนุนจากหนึ่งในตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเวกตระกูลโจด้วยสิ่งนี้มีคนไม่มากนักในเมืองเวกที่จะกล้าท้าทายพวกเขา โอ้เจี้ยนเฉินมองไปยังที่ที่กลุ่มทหารรับจ้างโจหายไปภาพลักษณ์ของเขายังไม่อาจหายไปจากจิตใจของเขา เจี้ยนเฉินหากเจ้าเจอคนหรือกลุ่มคนเหล่านี้ในเทือกเขาสัตว์อสูรในอนาคตเจ้าควรจะระวังให้ดีเทือกเขาสัตว์อสูรเป็นที่ที่คนทั่วไปถูกฆ่าเพราะสิ่งของมีแม้กระทั่งบางคนที่เป็นทหารรับจ้างแต่การกระทำของพวกเขาทำให้พวกเขาอยู่ในระดับเดียวกับพวกโจรเคนดัลเตือนเจี้ยนเฉินด้วยใบหน้าที่จริงจัง เมื่อเห็นว่าเคนดัลจริงจังขนาดนี้เจี้ยนเฉินก็พยักหน้าข้าจะระวัง หลังจากนั้นศพของเสือดำก็ถูกเก็บไว้ในเข็มขัดมิติตอนนี้พวกเราอยู่ในพื้นที่ซึ่งสัตว์อสูรระดับ2เดินไปมาและสัตว์อสูรระดับ3ก็อาจจะพบมันได้ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นเดินไปรอบๆแถวนี้กันเถอะ ไม่นานหลังจากนั้นเคนดัลและดีรี่ก็เริ่มที่จะจัดการบาดแผลของพวกเขาซึ่งมันไม่ใช่บาดแผลที่ลึกมากนักและไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายขณะต่อสู้ของพวกเขามากนักด้วยการเตรียมการเล็กน้องทั้งสองก็พร้อมที่จะเดินทางต่อไปขณะที่เฝ้าระวังรอบๆตัวไปด้วย หลังจากที่เดินทางมาได้สักระยะเจี้ยนเฉินก็ได้เจอรอบเท้าของสัตว์อสูรตัวอื่นๆแต่คราวนี้ไม่เหมือนกับสัตว์อสูรเสือดำก่อนหน้านี้สัตว์อสูรที่ซ่อนอยู่ในป่าห่างกลุ่มทหารรับจ้างออกไป10 เมตรได้ถอยหลังออกไปอย่างเงียบๆคิ้วของเจี้ยนเฉินขมวดเข้าหากันขณะที่เขาพยายามจะหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากเส้นทางที่พวกเขาเดินหลังจากที่ฆ่าเสือดำไปแล้วสัตว์อสูรระดับหนึ่งที่เขาได้ตรวจพบนั้นมีมากกว่า10 ตัวแต่ไม่มีตัวไหนเหมือนเสือดำที่เข้ามาโจมตี เป็นไปได้หรือไม่ว่าเพราะมีคนมากเกินไปสัตว์อสูรเหล่านั้นจึงกลัวและไม่กล้าโจมตีเรา เจี้ยนเฉินถามกับตัวเองอย่างไรก็ตามความคิดเหล่านี้ถูกปัดทิ้งทันทีเพราะมันไม่มีเหตุผลมารองรับ ตอนที่115 กำไรมากมายเจี้ยนเฉินมองไปที่ทหารรับจ้างที่เดินอยู่เบื้องหน้าเมื่อเขารู้สึกถึงมันแน่นอนว่านี่เป็นการข่มขู่ มันเป็นเพราะกลิ่นอายที่พวกเขาปลดปล่อยออกมาดวงตาของเจี้ยนเฉินเปล่งประกายเมื่อเขารู้ตัวหลังจากที่ได้เห็นสัตว์อสูรมากมายล่าถอยโดยไม่คิดที่จะต่อสู้ต่อกลุ่มเหล่านั้นมันเป็นเพราะว่าทุกคนนั้นปล่อยจิตสังหารจำนวนมากออกมาทำให้บรรยากาศน่ากลัวอย่างมาก แม้ว่าสัตว์อสูรจะไม่ค่อยฉลาดนักมันเกิดมาพร้อมกับร่างกายชั้นเลิศและสัญชาตญาณที่น่ากลัวช่วงเวลาที่พวกมันสัมผัสถึงคู่ต่อสู้ที่พวกมันไม่อาจเอาชนะได้สัญชาตญาณของมันก็จะบอกให้พวกมันหลบหนี เมื่อมาคิดถึงเรื่องนี้เจี้ยนเฉินอ้าปากและพูดว่าหยุดก่อนทุกคนเก็บจิตสังหารไม่อย่างนั้นเราจะเดินทางไปโดยไม่แม้แต่จะเจอสัตว์อสูรสักตัว เคนดัลหันมามองเขาอย่างเจ้าเล่ห์พลางถามว่าเจี้ยนเฉินนี่มันจะได้ผลหรือ ไม่ว่าจะได้ผลหรือไม่เราจะได้รู้หลังจากที่เราลองทำดูเจี้ยนเฉินไม่ต้องการที่จะอธิบาย เมื่อได้ยินเจี้ยนเฉินพูดไว้คาโบก็เริ่มคิดกับตัวเองอยู่พักหนึ่งก่อนที่ตาของเขาจะเปล่งประกายขึ้นทุกคนทำตามเจี้ยนเฉินในตอนนี้ขณะที่พวกเราเข้ามาในเทือกเขาสัตว์อสูรข้าก็พบว่าสิ่งพวกนี้มันแปลกๆเสมอแต่จนถึงตอนนี้ข้าก็ยังไม่ได้รับคำตอบเพราะงั้นทำไมเราไม่ทำตามที่เจี้ยนเฉินบอก แม้กระทั่งคาโบก็พูดแบบนี้แล้วงั้นก็ทำตามที่เจี้ยนเฉินบอกฝาแฝดเจ้าผู้พี่ได้พูดออกมา คาโบนั้นมีความแข็งแกร่งระดับเซียนแต่เขาฉลาดอย่างมากคำแนะนำในอดีตของเขานั้นมีประโยชน์อย่างมากต่อกลุ่มทหารรับจ้างอัคนีมาก่อนดังนั้นทุกคนจึงเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งทุกคนเริ่มที่จะระงับจิตสังหารอย่างช้าๆจนถึงจุดที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่พวกเขาระงับจิตสังหารเสร็จแล้วพวกเขาก็เดินทางต่อไป3 กิโลเมตรก่อนที่จะเจอสัตว์อสูรระดับหนึ่งปรากฏขึ้นสิ่งเหล่านี้ทำให้กลุ่มทหารรับจ้างมีความสุขอย่างมากกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แม้ว่าแกนอสูรระดับหนึ่งจะมีค่าน้อยกว่าระดับสองแต่การฆ่าสัตว์อสูรระดับหนึ่งนั้นง่ายกว่าทางเดินของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยผลกำไรมากมาย ฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็ได้เจอสัตว์อสูรระดับหนึ่งหัวหน้าเคนดัลปล่อยให้ข้าคาโบและหยุนหยวนจัดการเองเสี่ยวเต๋าตะโกนออกมาด้วยความดีใจมีกอริดเล็กๆปรากฏอยู่ในมือของเขาคาโบและหยุนหยวนเดินตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นกอริดเล็กๆในมือของเสี่ยวเต๋าเจี้ยนเฉินก็ส่ายหัวด้วยความเหนื่อยอ่อนไม่น่าแปลกใจที่เขาถูกเรียกว่าเสี่ยวเต๋ามันเป็นเพราะอาวุธของเขาเป็นกริชขนาดเล็กมองไปที่คาโบและหยุนหยวนทั้งคู่ถือกระบี่คู่ เสี่ยวเต๋าและอีกสองคนเริ่มเข้ามาจัดการกับสัตว์อสูรระดับหนึ่งการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเนื่องจากจุดแข็งของพวกเขาไม่ได้แตกต่างจากสัตว์อสูรหลังจากผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งทั้งสามที่ต่อสู้กับสัตว์อสูรแบบระยะประชิดก็สามารถจัดการมันได้ ไม่มีเซียนระดับสูงคนไหนและเจี้ยนเฉินที่จะอยากเข้าไปสู้พวกเขาทุกคนเชื่อมั่นว่าเซียนทั้งสามจะสามารถจัดการสัตว์อสูรระดับหนึ่งนั้นได้ ทั้งกลุ่มก็เดินต่อไปได้ไม่นานก็พบกับสัตว์อสูรระดับหนึ่งหรือแม้กระทั่งระดับสองด้วยผลลัพธ์อย่างนี้ทำให้ทั้งกลุ่มเชื่อในความคิดของเจี้ยนเฉินว่ามันเป็นความจริง ตกดึกในกลุ่มก็พบสถานที่ตั้งค่ายและเตรียมกองไฟขนาดใหญ่ในขณะที่กินเนื้อสัตว์อสูรเป็นมื้อค่ำพวกเขาก็เริ่มคำนวณผลกำไรที่ได้มาในวันนี้ หัวหน้าเคนดัลนั่งอยู่หน้ากองไฟและจ้องมองเปลวไฟที่สั่นไหวพร้อมกับรอยยิ้มถัดจากเขามีแกนอสูรอยู่ ทุกคนตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เราเก็บเกี่ยวได้เคนดัลหัวเราะพร้อมกับมองไปรอบๆตัวเองวันนี้เราได้แกนอสูรทั้งหมด20แกนแกนอสูรระดับ2 7อันและแอร์กอนอสุระระดับ1 13อันเราได้รับกำไรมากมายเกินกอว่าที่ผ่านมาหลังจากที่พูดไม่กี่ประโยชน์จนมาช่วงท้ายเขาก็พูดเสียงดังด้วยความตื่นเต้น ฮ่าฮ่าเราต้องขอบคุณเจี้ยนเฉินสำหรับเรื่องนี้หากไม่ทำตามคำแนะนำของเขาเราคงไม่เจอสัตว์อสูรระดับหนึ่งแม้แต่ตัวเดียวหูปอหัวเราะขณะที่จิบสุราของเขา ช้างหนิงเฟยหัวเราะเช่นกันหูปอพูดถูกจากคำแนะนำของเจี้ยนเฉินทำให้เราได้เงินมากมายในวันนี้จนเห็นได้อย่างชัดเจนจากแกนอสูรระดับ2 7อันเจี้ยนเฉินได้ฆ่าพวกมันไป3ตัว น้องเจี้ยนเฉินดื่มเอ้าดื่มช้างหนิงเฟยยื่นน้ำเต้าสุราให้กับเขาเจี้ยนเฉินรับน้ำเต้าจากฉางหนิงเฟยและดื่มลงไปอย่าพูดเยี่ยงนั้นเมื่อเราพูดถึงการมีส่วนร่วมทุกคนในกลุ่มก็มีส่วนร่วมเช่นกันสิ่งนี้สามารถพูดออกไปได้แน่นอนว่าการเดินทางของเราในครั้งนี้ในเทือกเขาสัตว์อสูรจะทำกำไรให้กับกลุ่มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฮ่าฮ่าถูกต้องแล้วด้วยการที่เรามีผู้เชี่ยวชาญอย่างเจี้ยนเฉินอยู่นี่กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของเราจึงได้เก็บเกี่ยวมากว่าที่เคยทำเคนดัลพูดอย่างสนุกสนานมองไปที่แกนอสูรพวกนี้สิมันทำให้ข้าอยู่ห่างจากความฝันของข้าเพียงก้าวเดียว หัวหน้าความฝันของท่านคืออะไรเสี่ยวเต๋าถามด้วยความอยากรู้ฝันของข้าคือการทำให้กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีของเราเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีปเทียนหยวน เคนดัลตะโกนออกมาอย่างมีความสุขขณะที่พูดต่ออีกว่านี่คือความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้า เมื่อได้ยินอย่างนี้ทุกคนเริ่มหัวเราะกับเขา กลุ่มทหารรับจ้างอันดับหนึ่งในทวีปเทียนหยวน เคนดัลความฝันของท่านมันยากที่จะทำสำเร็จได้ หูปอตบไปที่หลังเคนดัลและพูดแย่ออกมา ถูกต้องสิ่งที่หูปอพูดถูกต้องเคนดัลความฝันของท่านมันราวกับจินตนาการ จากสิ่งที่ท่านพูดออกมาข้าต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเทียนหยวน บีรี่หัวเราะ ฮ่าฮ่าผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป เจ้าช่างฝันสูง จุด เจี้ยนเฉินนั่งอยู่ข้างกองไฟและยิ้ม เมื่อเขามองดูทุกคนพูดจาเย้าแหย่กันเอง บ่อยครั้งที่เขาจะหัวเราะกับทุกคนในเวลานี้ในใจของเขา เขาพอใจอย่างมาครั้งแรกเมื่อนานมาแล้ว แม้ว่าทุกคนจะล้อเล่นกันแต่ด้วยคำพูดแต่ละคำที่พวกเขาพูดกันก็เผยให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างมิตรภาพของพวกเขาและแม้กระทั่งเจี้ยนเฉินก็ยังคล้อยตามบรรยากาศไปด้วย หลังจากที่กินอาหารและสุราหมดลง ทุกคนก็เริ่มโรยผงไปรอบๆตัวเองและเก็บปราณของพวกเขาอย่างแน่หนาพร้อมกับตรวจสอบสัตว์อสูรรอบๆจากนั้นพวกเขาก็ดับไฟที่ค่ายแอร์และมุดเข้าไปในกระโจมของตัวเองเพื่อพักผ่อนในคืนนี้ เจี้ยนเฉินค่อยๆเอนกายลงนอนในกระโจมและคิดถึงบางสิ่งจากวันนั้นที่อยู่ในมือของเขาคือแกนอสูรระดับ4ที่เขามีเหลืออยู่เพียงอันเดียวแม้ว่าเขาจะต้องการบ่มเพาะเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้แกนอสูรระดับ4ในการบ่มเพาะเมื่อเขาบรรลุเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญเขาจะใช้แกนอสูรระดับ4ในการบ่มเพาะ มันดูเหมือนนะว่าในวันพรุ่งนี้ข้าควรจะสนับสนุนให้หัวหน้าเคนดัลออกไปล่าสัตว์อสูรระดับ3หากข้าไม่ได้แกนอสูรระดับ3มาข้าก็ไม่สามารถบ่มเพาะต่อไปได้เจี้ยนเฉินคิดกับตัวเอง ด้วยความแข็งแกร่งของข้าข้าควรจะสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับ3ได้อย่างง่ายดายและยังมีหัวหน้าเคนดัลและคนอื่นๆช่วยเหลือนั่นหมายความว่าสามารถรับมือสัตว์อสูรระดับ3ได้ถึง2ตัวในคราวเดียวกันเป็นอย่างน้อยตราบใดที่เราไม่เจอสัตว์อสูรระดับ4ในเวลานั้นมันก็จะไม่มีอันตรายใดๆ กลุ่มทหารรับจ้างอัคนีน่าจะอยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูร1 เดือนเนื่องจากกลุ่มนี้ค่อนข้างดีข้าก็ควรจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้พวกเขาได้รับแกนอสูรมากๆในเวลานี้1 เดือนหลังจากที่ข้าออกจากกลุ่มแล้วและใช้ความพยายามทั้งหมดของข้าในการให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นข้าจะถือว่า1 เดือนนี้เป็นการพักผ่อนสมองและให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันของพิษของอสรพิษทองริ้วเงินรวมเข้ากับเลือดของข้าให้สมบูรณ์ในขณะที่รอสิ่งเหล่านี้ข้าต้องมุ่งเน้นไปที่การทำให้ตัวเองไม่บาดเจ็บไม่อย่างนั้นพิษก็จะไหลออกไปหากข้าสามารถทำได้ดีข้าก็จะได้รับหมื่นต้านพิษในจุดนี้ข้าก็ยังไม่สามารถถูกคนอื่นวางยาพิษได้อีกถ้าพิษพวกมันไม่ร้ายแรงเท่ากับอสรพิษทองริ้วเงิน เจี้ยนเฉินนอนลงบนพื้นในกระโจมพร้อมกับความคิดนับพันที่แอวบเข้ามาในหัวหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มสงบลงและฟังสิ่งรอบข้างหลังจากยืนยันแล้วว่าปลอดภัยเขาก็เริ่มนั่งขัดสมาธิและซึมซับพลังงานโลกในอากาศเพื่อบ่มเพาะ แม้ว่าจะมีความจริงที่ว่าการดูดซับพลังงานโลกจะทำให้เขาได้รับเพียงแค่1/100ของสิ่งที่เขาควรจะได้รับตามปกติเจี้ยนเฉินก็ยังไม่มีความคิดที่จะนอนหลับหรือปล่อยให้โอกาสที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาให้หลุดลอยไป